ในตัวของถุงพลาสติกแล้วใช่ไหมครับเราก็จะตักอากาศนะครับให้ได้มากที่สุดเสร็จแล้วก็เอามาฟอกใช่ไหมครับเพราะตรงนี้เนี่ยเราก็จะเก็บอากาศให้ได้มากที่สุดดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเสร็จแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาเราจะเดินหาประตูหลักเราก็ต้องใช้สองมือของเราเนี่ยหนึ่งมือจับถุงนะครับอีกหนึ่งมือเนี่ยเราจะสัมผัสตรงที่กำแพงโดยใช้หลังมือนะครับการสัมผัสเนี่ยจะสัมผัสสามระดับนะครับล่าง นะครับกลางแล้วก็บนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อเช็คอุณหภูมินะครับแล้วก็อย่าลืมว่าในอาคารนั้นมันจะมีประตูมีกลอนประตูด้วยใช่ไหมถ้าหนูสัมผัสกลางหนูจะเจออะไรจ๊ะกลอนประตูใช่ไหมหนูก็จะทำให้หนูเปิดประตูออกไปได้ใช่ไหมขยับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหนูล่ามละมือออกจากกำแพงหรือผนังเด็ดขาดแล้วก็ทำตัวให้ต่ำที่สุด นะครับห้ามละมือเด็ดขาดถ้าหนูละทำไมหนูจะเดินลอยถูกไหมหนูจะเอามือจับ สัมผัสไม่ได้เลยแล้วหนูก็จะหลงถูกไหมจ๊ะหนูก็จะหลง
สิ่งที่เด็กๆทำได้และควรทำที่สุดหากเกิดไฟไหม้ก็คือส่งเสียงดังๆบอกผู้ใหญ่และรีบเอาตัวเองออกมาจากสถานที่นั้นให้เร็วที่สุดตามวิธีที่เราได้เรียนรู้ไป ลองชวนคุณพ่อคุณแม่ซักซ้อมวิธีหนีไฟและนัดแนะกันว่าถ้าหากเกิดไฟไหม้แต่ละคนควรจะทำยังไงและจะไปเจอกันที่ไหน แม้วันนี้เราอาจจะยังไม่เห็นความจำเป็นของการฝึกซ้อมหนีไฟแต่ไม่แน่ว่าวันหนึ่งข้างหน้าสิ่งที่เราซ้อมกันไว้อาจจะช่วยชีวิตของเราทุกคนออกจากกองไฟที่สุดแสนอันตรายได้